พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
คุณนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆทั้งสามสวัสดีครับผม
คร
สวัสดีคัรับ
บ
คุณนายอายุเท่าไหร่คะ
ครับผม สามสิบสี่ครับ
ค่ะวันนี้มีอะไรเอ่ย
เอ่อเกี่ยวกับเรื่องการเข้าแถว
ฮะ
ทหาร
อ่า
เข้าแถว
เหรอคะ
ต่อ
ทหารเหรอ
เกี่ยวเกี่ยวกับการต่อแถวเพื่อชำระเงินสินค้าครับผม
เข้า
อ่า
เอาเข้าคิว
คิว เออทำไมคะ
แล้วไง
มีอะไรคะ
ครับผมพอดีว่าผมไปซื้อของที่ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อ่าห้างที่ขายเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างครับ
โอเคค่ะทราบค่ะต่อเลย
อืม
อืม
ครับแล้วก็มีพี่หน้าผมหนึ่งคนข้างหลังมาต่อผมอีกสามคน
ค่ะ
แล้วข้างหน้าของค่อนข้างเยอะครับที่เขาจะต้องจ่ายแล้วทีนี้คนคนที่มาที่หลังผมสามคนนะครับโดนพนักงานเรียกไปอีกเคาน์เตอร์หนึ่ง
ค่ะ อืม
ซึ่งผมก็งงว่าทำไมไม่เรียกผมซึ่งผมมาก่อนประมาณเนี้ยครับ
อืมนึกออก
ควรจะเรียกอ่าหัวแถวไหมอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วแล้วเขาเรียกใครนะเขาเรียก
อืม เขาเรียกยายสามคนข้างหลังเขาเรียกตั้งแต่คนที่สาม
เขาเรียกเขาเรียก สามคนข้างหลังที่มาสุดอ่ะใช่ครับ
อืมคือคือข้ามนายอ่ะ
ที่ที่มาหลังผม
อ๋
แทนแทนที่มันจะต้อง
ใช่ครับ
อ
เป็นนายว่าอยู่คิวสองใช่ไหมเขาดันเรียกให้สามคนหลังนายไปจ่ายก่อน
ถูกเอ่อด้วยด้วยจังหวะนั้น
ทำไมเขาเรียกคนหลัง
ผมรีบอะครับพี่
เพราะว่าของของ
ทำไมเขาเรียกคนหลังอ่ะ
เพราะของอีข้างหลังอ่ะมันค้างอยู่ว่ะเช็คอาจจะเช็คอะไรค้างอยู่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อหมายถึงเวลาเขาเปิดใหม่เขา
ใช่เขาจะนี่ก็จะเรียกนายก่อนใช่เขาเขา
เขาตัดท้ายแถว
ใช
เรียกเอาเนี่ย
เขา
่
ใช่
เขาเรียกอีสามหลังไปก่อนไงแล้วนายก็งงว่าอ่ะ
ตัดท้ายแถว
ครับ
ทำไมไม่เรียกกูล่ะกูเป็นคนที่สอง
เขาอาจจะคิดว่านายใกล้จะถึงแล้วมั้งอย่างนี้ป่ะ
คือ
ใช่ใช่
ก็ของข้างหน้าครับที่ที่อยู่หน้าผมมันเป็นพวกจานแก้วแล้วก็เป็นพวกแก้วครับเขาต้องห่อแล้วเขาต้องเอ่อระมัดระวังมันจะช้าครับพี่
อันนั้นน่ะเขานานเขาอยู่ข้างหน้า อืม
อืม
ใช่ครับ
เขาไม่ได้แคร์หรอกแต่เขาเออประเด็นคือทำเราก็งงว่าทำไมเขาข้ามนายไป
ใช่ครับพี่แล้ว
ก็ก็เวลาเรียกตัดแถวไงเขาจะ
ออกแล้ว
ครับ
เรียกเท่าที่เห็นเขาจะตัดให้ท้าย
อาจจะ อาจจะเห็นว่า
ตัดท้ายแถวตัดท้ายแถว
นายอ่ะอยู่แถวสองอยู่คนที่สองเดี๋ยวก็ได้จ่ายแล้วเพราะฉะนั้นเอาเอาอีกสามคนมาเดี๋ยวกูให้มันจบ
ใช่ ใช
เออเข้าใจว่ะแต่ในมุมนายก็อ้าวควรเป็นกูเปล่า
่
เออเพราะว่ากูรอมานานแล้ว
ใช่ครับพี่
เออ
ใช่ครับใช่เขาเคาน์เตอร์หลักมีมีแค่เคาน์เตอร์เดียวที่ที่เขาเปิดนะครับคือเคาน์เตอร์รอง
อืม
แล้วแล้ว
ประมาณนี้ครับพี่
แล้วอีสามรถเข็นน่ะของเยอะไหม
ก็ไปสิ
ไม่เยอะครับพี่ผมก็ไม่เยอะผมสามสี่ชิ้นครับผมก็เลยสงสัย
เออมันเป็น skill ของพนักงาน
มันเป็นคนคนจัดการนั่นแหละแล้วนายถามไหมก็ก็ไม่ได้ถามหรอกเนาะถึงมาถามในรายการถามเหรอ
ครับ ถามครับ ถามถามถามพนักงานอ๋อเออทำไมผมได้ทีหลังครับผมผมมาก่อนแล้วเขาก็แล้วเขาก็ก็ค่อยเรียกไปเงี้ยครับพี่
เออ เออเออเออแล้วไง
แล้วแต่เขาก็เรียกนายไปใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็ช้ากว่าสามคนที่ต่อหลังผมนะครับสามคนต่อหลังเขาเขาขึ้นรถกลับบ้านไปแล้วครับ
ไอ้นายยังรอห่อแก้วอยู่เลยไง
เออ มันก็เจ็บช้ำแหละ
ใช่ครับพี่แล้วทุกทุกทีก็จะไปเจอตามร้านสะดวกซื้อเหมือนกันครับมาต่อหลังแล้วพนักงานเรียกคนข้างหลังไปก่อน
เออ เออว่ะ
ประมาณนี้ครับ
เออใช่ใช่
ใช่แต่เป็นอย่างนี้ทุกครั้ง
นี่เคยเจอคนที่ร้านสะดวกซื้อก็เคยเจอ
ครับ เท่าเท่าที่สังเกตมานะครับพี่
เออ
เพราะว่าอีคนที่อยู่หลังสุดอะมันจะเดินไปเลย
เออ
แต่ว่าแต่ว่าคน
ส่วนใหญ่อะ
ใช่
คนอย่างนี้เวลาเปิดว่าเคาน์เตอร์นี้ได้นะคะแล้วคนจะกูไปเอง
ใช่
ใช่ครับประมาณนั้น
เออแต่ธรรมชาติเนี่ยมีหลายคนเจอเหมือนกันตอนนี้นายเล่าไปเนี่ยก็มีหลายคนเจอแล้วก็หลากหลายสถานที่ด้วยตัดท้ายแถวว่ะ
ครับผม
อืม
ส่วนมากที่เจอเลยนะครับ
ส่วนมากใช่
ใช่ตัดท้ายแถว
พี่แบบนี้เลยครับ
พนักงานตัดท้ายแถวอ่ะ
เพราะเพราะเขาจะคิดว่าอีคนท้ายมันรอนานแล้ว
เออไม่เพราะว่าเดี๋ยวคิวต่อไปจะเป็นคิวอีกคนต้นๆแล้วไง
มั้ง อืม
คงคิดแบบนั้นเนี่ยจริงๆผิดหลัก
ใช่จริงๆอะผิดหลักจริงๆอะต้องเอาคนที่สองอะมาเลย
จริงๆผิดหลัก ใช่คนที่สองมาเลย
เพราะเขารอนาน
เออ
ซึ่งเป็นอย่างนี้ทุกที่ฉะนั้นเราจะเริ่มรณรงค์
ไอ้นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์เครื่องบินสายการบินอะ
ใช่
เวลานางตัดอะนางก็จะเรียก
ตัดท้ายแถว
ใช่นางก็จะเรียกเนี่ยมา อย่างนี้ไง
อ่ะเขาใช่ใช่
จริงๆควรเป็นแถวเดียวแล้วก็เป็น
ก็คือคนที่สองนั่นแหละมา
เรียก
คนสอง
เลย
ใช่สนามบินบางทีก็ตัดท้ายแถว
ครับ
ใช่
ตัดท้ายแถวเพราะ
เอาไงดีวาระ
มันแล้วแต่คนตัดเลยอะมันแล้วแต่
ไม่มีการรณรงค์
โห
คนตัดอะ
วาระแห่งชาติแล้วทีเนี้ย
ต้องรณรงค์
<laughs> ครับ
ว่าถ้าจะเรียกต้องเรียกคนที่สอง
ต้องเรียกคนที่มาก่อน
เออ
อย่าตัดท้ายแถว
เตาอัน
เอาล่ะพี่จะเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้ให้ <laughs> พี่เห็นควรว่าสิ่งที่นายพูดมันมีเหตุและผล
ขอบคุณมากเลยครับ
อืม
มันไม่เคยมีใครรู้สึกเสียเปรียบกับเรื่องพวกนี้อ่ะเตรียมตัวตัด
ครับ
Highlight
แต่ว่าอ่าอันนี้มันมีคนบอกจริงๆว่าถ้าคนที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิตสาธารณะเขาจะบอกให้คนที่ก่อนเขาว่าไปก่อน
ครับขอบคุณครับ
ไม่มีไม่มี พอบอกว่าโอเคมาแถวนี้ได้นะคะมันจะมีการกรูเลยกรูเลย
กูเลยปูเลยกู
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เราเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ทำงานด้านบริการกำลังจะเปิดอีกเคาน์เตอร์หนึ่ง
ครับ
ให้เรียกคนที่มาก่อน
อืม
first serve first service
First come first come first come first serve ค่ะ
เฮ้ย กำลังจะดีอยู่แล้วว่ะ
first serve เลย first come first
First serve first service ว่ะ
first serve first service เนี่ย
ผมกำลังจะดีอยู่แล้วเขาเลยจะตัด
เออ
Highlight อยู่แล้วเนี่ย
first come first service
first serve เออ
ใครมาก่อนต้องได้รับบริการก่อน
อืม
มันไม่เคยมีใครออกมาพูดเรื่องนี้
อ่านี่นี่เขาบอกว่าเซเว่นแถวบ้านจะพูดว่าคนที่สองเชิญทางนี้ได้นะคะ
อืม
คนนั้นคือจากอาชีพเซเว่นจะเป็นผู้บริหารทันที
โอ้ดีดี
เออ
อาจจะได้ขึ้นเป็น manager
มีวิสัยทัศน์ที่ถูกต้อง
คนนี้มีวิสัยทัศน์ไม่ใช่ทำงาน
อืม
น้อยครับ
แค่แรงงาน
อืมอืม
อืมเอาถ้าแรงงานจะทำทำตามที่เห็นควรทุกคนทำมา
อืม
สะดวก
แต่ถ้าคนที่เลือดเป็นผู้บริหารเขาจะมีความคิดแบบว่าเขาจะคิดซ้อนอีกไม่หมายความว่าคนที่ทำแรงงานไม่มีความคิดนะแต่เขาจะมีความคิดซ้อนลงไปอีก
มี operation มีการ
อืม
ใช
ปฏิบัติการที่มัน่คิดว่ามันเออดีมีประสิทธิภาพ
จริงอย่างที่พี่หอมว่ามาทุกอย่างเลยครับ
อืม เอาล่ะพี่จะเป็นกระบอกเสียงเรื่องนี้
นายโดนบ่อยใช่ไหมถึงขั้นต้องโทรมาแบบว่าระบาย
ขอบคุณครับ บ่อยครับบ่อยครับแล้วช่วงที่รีบด้วยครับพี่มันก็อารมณ์เสียนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
แล้วถึงแล้วผมก็คิดถึงเลยพุทโธพุทโธผมฟังมาหลายปีแล้วครับ
อืมอืมอืม
อืม
อ่ะเป็นเรื่องที่น่าใส่ใจ
เออ จริง
นึกออกนึกออก
แต่เราก็ไม่เคยมานั่งคิดเหมือนกันนะหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ที่สองเราก็เออเดี๋ยวก็จะถึงแล้ว
เราก็จะนึกว่าเดี๋ยวเราก็จะได้แล้วไงเออเราก็เชื่อเราก็จะถึงแล้ว
เดี๋ยวเราจะถึงแล้วเออแต่จริงๆมันผิดหลักว่ะ
กูเคยเป็นท้ายแถวตลอดไงกูเลยดีใจเรื่องนี้ตลอดเลยทุกครั้งที่ตัดกูกูเลยกูคือยายป้าที่กูเลย
อืม
เพราะว่ามันมันคือมันเป็นการปล่อยสิทธิ์แบบ
เออว่ะ
ฟร
ฟีรีสิทธิ์นี้ฟรี
อืม
สิทธิ์นี้ฟรี
ใช่ คือกูเป็นท้ายแถวตลอด
เออ
อ่า
เออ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 
กูเป็นพวกมาสายไง
อืม
กูเลยจะถูกตัดตลอดกูเลยไม่ไม่รู้สึกว่ามันถูกเอาเปรียบกูรู้สึกว่าอุ้ยโชคดีจังกูมองในมุมกูไงว่าโชคดีจังเลย
อืม
เออวัน
วันนี้
อืม
นี้โชคเข้าข้าง
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> มาหลังแต่กูได้เช็คก่อน
ไม่ละกูจะต้องมองจิตใจของคนอื่นให้มากกว่านี้
ใช่ต้องเข้าใจอีกคนที่ที่ที่เขารอมาตั้งแต่ที่สองเนี่ยเออ
ใช่
ถ้าไม่โดนห่อแก้วอ่ะจะไม่รู้สึกแรงขนาดนี้ป่ะนายใช่ไหมมันโดนห่อห่อแก้วด้วย
ใช่
ใช่ครับ
อะ
มันรู้สึกเสียหายมาก
แล้วครับประมาณยี่สิบใบอะครับพี่
อืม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 
เข้าใจเข้าใจ
นี่คุณพีเคพูดดีบอกว่าให้พนักงานเรียกว่าคิวลำดับถัดไปเชิญค่ะ
อืมเลยเขาบอกอะไรคุณ
อืม
เอฟ เค บอกว่าญี่ปุ่นอันนี้ยุติธรรมกว่าต่อให้เคาน์เตอร์เปิดหกถึงเจ็ดเครื่องก็เข้าแถวเดียว
อืม อืม
คือตามลำดับที่แท้จริง
เดี๋ยวเราช่วยรณรงค์ให้
ใช่เพราะว่าเป็น
ครับผม
คือคือเขาไม่ได้ผิดหรอกมันแค่ทำตามวิถีกันมา
อืม
เออแปลก
มันไม่มีไม่มีใครลุกขึ้นมา
ใช่
บอกว่า
อืม
เอออีคนที่สองมา
แล้วถ้าเราแบบสมมติเนี่ยสมมติถ้าเป็นพนักงานที่คุณนายเจอแล้วถ้าบอกว่าผมมาก่อนแล้วเดินไปอย่างเงี้ยได้ไหม
ถ้าอะไรนะ
ก็ได้แต่ก็นายก็จะนายก็จะเดินโดนมองนิดนึงอ่ะ
ผมมาก่อนแล้วก็เดินไปเลย เออก็จะนิดนึงว่าอีนี่
ครับ
เออ
ก็จะเป็นครับ
หัวคิวอะไรขนาดนั้น
กลายเป็นนายผิดไปอีก
ใช่
อีนี่เป็นคนไม่ดี
ใช่
ใช่ทั้งที่เรารักษาสิทธินะ
เออจริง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 
ใช่อีนี่เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย
จริงจริงกลายเป็นโดนอย่างนั้นไปอีก
เออใช่ จะโดนแบบนี้
เพราะเมืองไทยอ่ะใครไม่มีน้ำใจอ่ะดูแย่
ใช่
อืม
เออ
แต่ที่เรารักษาสิทธิ์เรานะ
ก็นี่ไงมันเลยใช่
ก็เป็น
ก็เมืองไทยไงมันเมืองอลุ่มอล่วยไง
ใช่มัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มองมองได้ว่าเราไม่มีน้ำใจได้ไหมครับ
ใช่มันจะกลายเป็นอย่างนั้นนะ
คือจริงๆการที่เราไม่มีน้ำใจไม่ใช่สิ่งผิดคนที่ลิดรอนเราอ่ะผิด
จริงๆมันไม่เกี่ยวกับน้ำใจนะอันเนี้ยมันตามคิวอ่ะ
อืม
ตามลำดับ
ใช่
ใช่ตามลำดับก็คือตามลำดับ
ตามลำดับ ใช่มันมันมันควรจะเป็นตามลำดับ
อืม
คน
ถ้าเราอยู่ในไลน์อ่ะ
คนต่อหลังคนต่อหลังเขาไม่ได้พิการนะครับ
ถ้าอันนึงเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อืมอ่าถ้าถ้าพี่การก็พี่ออ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
priority ไป
เข้าใจอันนี้ก็เกินไปนายใจเย็นใจเย็นเย็น
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่
เขาแค่ลำดับไม่ถูกเท่านั้นแหละน้องนาย
จากนั้นนายก็คือไปทุบเลย
เออ เออเอาแค่น้ำใจหรือไม่น้ำใจอันนี้
คือสามคันหลังมันไม่ผิดหรอก
เออ ใช่
เพราะว่าอันนั้นเขาก็ไปตามที่พนักงานบอกไง
อ่า
เออ
ผิด
ใช่
เออ
คนที่คนจัดการนั่นแหละเออ
ครับครับ
เขาบังเอิญไม่มาอยู่นั่งอยู่ในหัวใจนายว่า
อืม
เขามารอนานแล้วอีห่อกระดาษไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
เขาก็นึกว่าโอ้ยเดี๋ยวนายก็จะได้จ่ายแล้วอย่างนี้แหละ
นายก็ควรจะแบบวิ่งไปแล้วเทจานให้คว่ำแตก
อืม
ไประบายกับอีเบอร์หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องเป็นผู้บริสุทธิ์
ใจเย็นใจเย็นทุกอย่างตอนนี้ใจเย็นหายใจลึกๆกันด้วย อืม
<laughs> นายเหรอ
ไม่พวกเราเนี่ย คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ